ทุกคนวันนี้จะมาไลฟ์นะครับ จะมาไลฟ์โปรโมทซีรีส์ อย่าลืมดูกันนะ The Dark Dice The Dark Dice ปะ
เดี๋ยวดักได้
The Dark Dice อย่าลืมดูนะ
เออเข้าใจป่ะ
เล่นเป็นพระเอกเล่นเป็นพระเอก
เออพระเอกเนาะ
เล่นเป็นพระเอก
แล้วพระเอกชื่ออะไรครับ
มีเมจิก
อีเม
เป็นเวทมนต์
มีเวทมนต์
เป็นเขาเรียกอะไรนะลูกอะไรนะที่ร่วงอ่ะ
ทำไมหน้าเจมเปลี่ยนไป ไอ้ลุก
เจมินายใส่วิก
เออ นี่
เอ๊ะ
เจมหลงมาก
โอ้โห อุ้ยพี่เปิดเปิดไฟ
โอ้ยคุณพี่เปิดไฟให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยแต่ปิดไฟก็ดีนะเนี่ย
อยู่ได้ไหมครับผม
ไม่มันมันมืดไป คุณพี่ข
น่าสว่าง
คือคุณพี่ครับเปิดเปิดไฟให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม
า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เย่เย่
สวัสดีครับผู้ชมชาวไทยชาวต่างชาติและชาวโลกนะครับผม
เหมือนไลฟ์อยู่ในห้องคารา
ผมเป็นเอ่อคนที่ชื่อว่าสมุดนะครับในเรื่อง The Dark Knight นะครับผม เอ่อตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว อีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ไลฟ์เรื่อง The Dark Dice
สองทุ่มครึ่ง
แต่เจมี Darkness อยู่ข้างหลัง
สองทุ่มครึ่งจะ
อีเคมันพูดแทรกน้องหลุด
<laughs> สองทุ่มครึ่งซีรีส์จะเริ่มแล้วนะครับผม
เราจะด่าอะไร
อี พี แรก แค่อยากมาไลฟ์ไอ้นี่เฉยๆแบบ ทักทายแล้วก็เชิญชวนทุกคนไปดูกันนะครับผม นี่
โปสเตอร์สวยมากบอกเอ้า โปส
โปสเตอร์ใครทำ
พี่เคเคไง
เธอก็ทำค่ะ
ใช่ไหม
เธอทำ
ไม่ใช่พี่ก้อง ไม่ใช่
อ๋อเออไม่ใช่พี่เคทำด้วยว่ะ
จะลืม จะเห็นโปสเตอร์หน้าลิฟต์จะเลยรู้เลยอุ้ยยายเคเคเขาทำรวบหมดเลยเนาะเลิศอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล คนหลังนี่ใช่พี่สมุทรหรือเปล่าครับ ลุก
เป็นพี่หนังสือไม่ใช่พี่สมุด
<laughs> พี่สมุทร
ชื่อสมุดเหรอในเรื่องอะ
ชื่อสมุทร
หล่อนะน่าดูนะเรื่องนั้นอะ
นี่
ฉันเด็ดดีเคยอยู่
นี่ตอนนี้ผมอยู่เขาใหญ่นะถ้าถ้า คนเห็นว่ามันอาจจะแปลกๆ
แล้วเดี๋ยวนะ โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ ฮะ
ที่ร้านปะเนี่ย
เออ
เบอร์ ลืมโทรศัพท์ที่ร้านเหรอ
ให้ไม่ให้พี่เอิญโทรหา
จริงปะเนี่ย
หนูคุยไปก่อนดูคุยไปก่อน
หนูคุยไม่เป็นอ่ะคุยยังไงดี
เฮ้ย
เอ้า คุยไม่เป็น
เอาอยู่นี่อยู่นี่จะละ
สวัสดีปกติเขาคุยยังไงกันนะฮะ
แรงมาก
เราก็อ่านคอมเมนต์ก่อน
มึงใช่ปะกางเกงตรง
โปรโมทซีรีส์สี
ใส่อะไรตรง เนี้ย
Can I chop chop you?
ตกหมดเลยกูจะไปเย็บปิดกระเป๋า แล้ว
Yes, you can chop chop me. Spoiler please. Oh no no spoiler man.
เนี่ยเมื่อกี้หมื่นสี่แล้วเหลือหมื่นหนึ่งละ
เออคุยไม่เป็น อุ้ยอ่างเปาจอยอุ้ยอ่างเปามามามาช่วยคุยหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ยอ่างเปาไปเบ้เลยมีสองคนเลย แป๊บนึงนะแป๊บอินไว้ไง อ่างเปาอ่างเปา ไมเม่ เออ ไว้ไงอะ ไว้ เธอฉันอินไว้ยังไงอะ
นี่ไง มันอยู่ตรงไหนละนี่สามจุด เอา
อ๋อนี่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 
นี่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 ไม่ใช่บวกนี่อุ่น
นี่ไง invite to join นี่ไง
อ่าโอเค
นะ ว่างไหมอ่ะ มาคุยเป็นเพื่อนหน่อยไม่ไม่
ทำไมหล่อจัง
พอดีว่าหน้าดีแต่งหน้าดีครับ
ใส่ฟิลเตอร์ป่ะครับ
เอาลบหน้านะ <laughs> ใส่ฟิลเตอร์ อะไรนะ ฮัลโหล อั่งเปาไปเม่ มาช่วยคุยหน่อยเร็ว
มี spoil ไหมมี spoil ไหมตอนหนึ่งเหรอ
อั่งเปา turn on video นะครับ
ทำหน้าเหมือนอิ่มนมเลยค่ะ
รู้สึกได้ยินเสียง โอ้
Hello.
เออผมไม่เห็นอะอั่งเปาอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเน็ตเราไม่ดี
น่าจะใช่
ไม่ตรงนี้มันเป็นที่อับสัญญาณปะ อ๋อเน็ตอั่งเปาไม่ดี
โอเค
เน็ตเราดีอยู่แล้วเราใช้ True ดี แท็ก <laughs> โธ่เอ้ยอั่งเปา ลองเปลี่ยนมาใช้ True ดี แท็ก ดูสิ
เลย
คนอาจจะงงนะครับว่าแสงมาจากอะไรพี่ต้องถือไฟให้อยู่นะครับ โอเคโอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลองเปลี่ยนเน็ตดูแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะ โอเค
อ่ะเราพูดถึงซีรีส์เร็ว
พูดถึงซีรีส์ดีกว่าพูดถึงซีรีส์
เออ
โอเคซีรีส์เนี่ยนะก็จะเป็นเอ่ออันนี้
เท่าที่พูดได้เท่าที่พูดได้
อันนี้เป็น อี พี แรกก็จะเป็นการ introduce แบบตัวละครเลยตัวละครว่า background ของแต่ละตัวละครเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราไปเจอลูกเต๋าได้ยังไงอะไรอย่างนี้ ถ้าทุกคนพลาดตอนนี้ ไปก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันเถอะเพราะว่า
แล้วถ้าดูสดไม่ทันเราดูทางไหนได้นะ
อุ้ยดูสดไม่ทันก็ดูย้อนหลังทางวิวได้นะครับตอนสี่ทุ่มครึ่ง เอ้ยแน่แน่ แต่จริงๆมันน่าดูนะ
ฉันเก่งเหมือนกันนะ
เพราะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเดี๋ยวผมกลับไปดูนะ
ตอนอ่ะ
มีอยู่แปดตอนนะมีอยู่แปดตอน อุ้ยยายยายจะดูด้วยเหรอ
ยายบอกจะดูจะด
โอ้ยขอบคุณครับยายครับ
ู ยายคือใคร
เขาพูดวาย ถึงคนจะไลฟ์
ใครอ่ะ ของฉันเองอะนะ
ยายคือใครอ่ะ
ยายป๋อมแปมไง
ยายแปมไง
ยายป๋อมแปมผมรู้แล้วนะว่าเอ่ออักษรกลางอักษรต่ำอักษรสูงคืออะไร
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้หรอกพูดเล่น อุ้ยพี่มิหลีจอยด้วยพี่มิหลี พี่มิหลีสนใจมาช่วยกันพูดไหม
ใครนะ
พี่มิหลีพี่มิหลี ไปไหนนี่ ตอนนี้อยู่เขาใหญ่ครับ
กำลังขับเข้าที่พัก
กำลังกลับเข้าที่พักครับ
ฮัลโหล
อุ้ยฮัลโหล แป๊บนะ
อุ้ย มันเป็นอย่างไง
ทำไมไม่เห็น primiily อะ
เห็นไหมอ่ะ
แล้วพิมพ์นี้เห็นไหม
แล้วแล้วแล้วพี่เห็นแล้วปะ
เห็นอยู่ในรถปะ
ใช่อยู่ในรถแต่ว่า
ใช่ เอ๊ะ
อ้าวทำไมเรา
หัวกล้องยังไง
ทำไมเราไม่เห็นเธออะ
ทำไมอ่ะ
แต่เสียงมาแล้วอ่ะต้องไปที่กล้องปะ
เห็นไหมอ่ะ
ทำไมอะ แป๊บนะ
เห็นไหม หรือเป็นเพราะอะไร
แป๊บนะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเข้ามาใหม่ได้ไหม
ไล่ออกเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่ไล่ตัวเองออกด้วยตอนเนี้ยเดี๋ยวจะออกจากไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่ได้ไหม
โอเค ได้หรือว่าเราเปิด
ขอร้อง เก่าเข้ามาเออใช่เธอเปิดก็ได้เดี๋ยวเข้าไป
เธอไลฟ์เดี๋ยวเจมส์ก็จอยเข้าไปสิ
โอเคได้ค่ะ
โอเคครับผม
เอาไง โอ้ อันนี้เริ่มยังอ่ะ อันนี้เริ่มยังเริ่มแล้วเนาะสวัสดีค่ะ อันนี้เริ่มยังเริ่มแล้วเนาะ ฮัลโหล คืนนี้สองทุ่มครึ่งมี The Dark Knight นะ อย่าลืมไปดูกัน อันนี้ทุกคนเข้ามาแล้วใช่ปะทำไมมันเงียบจังอะอ๋อ ทำไมมันเงียบมากอะ ยังไม่ได้ไลฟ์นานมากค่ะ อืม โอ้ยอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ อืมต้องชวนเขายังไงดีอะ อ๋อนี่ เข้ามาเร็ว เขินอะ ฮัลโหลได้ยินไหม
อุ้ยอุ้ย ฮัลโหล
อันนี้เห็นยัง
โอ้โหมืดมากแป๊บนะ
ใครมืด
เรานี่แหละมืด ฮัลโหลได้ยินเอ้ยเห็นแล้วไหมอะ
ได้เห็นหน้าพิมพ์นี่ไหม
ทำไมไม่เห็นหน้าพี่
เห็นยัง
อาจจะเป็นที่โทรศัพท์นะ
อาจจะเป็นที่ชัดนี่แหละ เปล่า
เห็นยัง
อาจจะไม่แล้วแล้วพิมพ์เห็นเราไหม
เห็นชัดเต็มจอเลย
เห็นเต็มจอเลยเหรอ โอเคได้ ถ้าทุกคนเห็นถ้าเธอเห็นก็โอเคละ
อ้าวจริงเหรอมันไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่อันเนี้ยคือ ตอนนี้เราเห็นตัวเองแต่ไม่เห็นเธอตอนเนี้ย
ได้ยังไง
อะไรนะ
มันเป็นอย่างนั้นนะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้อยู่ในรถไงแล้วอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
ไปไหนไปตีกอล์ฟเหรอ
อ้าวแล้วไงก็ ไม่ใช่มาทำงานแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตีกอล์ฟ
โอ้
มาตีไหม
ตีไม่เป็น
ตีไม่เป็น นี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ส่องกระจก
พอเลิกไม่ส่องกระจกแล้ว
คุณเล่น
ล้อเล่นนะยอมยอมยอม
เจมมันชอบเล่าให้พี่ฟังพี่จริงพี่ไม่รู้หรอก
ว่าอะไรคะว่าอะไรคะ
ว่าพิมส่องกระจก
เขาก็ส่องพี่เขาชอบจัดแบบ
จัดผม
จัดอะไรของเขาก็ไม่รู้จัดผมของเขาก่อนแบบก่อนเข้าซีน
แต่ว่าเจมีไนน์ชอบกินไก่
จัดด้วยกันแต่ว่าเจมีไนน์ชอบเป็นไก่เหรอ
อันนี้เรื่องจริงไหมพี่ต้องเห็นใช่ไหมว่าเขาเป็นไก่
อันนี้เรื่องอ่ะ
เห็นเหมือนพี่ไหม
เหมือนไก่เหรอไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนทุกอย่างแต่หลังๆเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เหมือนทุกอย่าง
ทำไม
ช่วงนี้ชอบ เริ่มเป็นนี่ละลูกหมาโกลเด้น
ไม่แต่ inner เธอคือไก่เว้ย
inner ใจ
เธอชอบแบบเธอชอบเต้นเธอจะบินอะ
ไม่คือ เขาบอกว่าคือภายนอกอ่ะดูเหมือนหมาซามอยแต่ว่าภายในอ่ะ inner คือไก่ ไก่ไก่เล้าไก่กระตากกระตากอ่ะ
กระตากอะ
พี่ลองเข้าไปดูใน ไอ จี Story พี่วันนี้นะเหมือนเลย
ไม่เอาไม่ต้องดูมันไม่หล่อ
เอ้า
ปกติ
ในเธอว่าเธอหล่อในเธอว่าเธอหล่อทุกมุมไม่ใช่หรอ
ปกติเป็นคนสุขุมนุ่มลึก ก็
ตาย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 
เออ
ใช่ไม่ได้วะเขาไม่เคยมีไม่ไม่มีช่วงที่ไม่หล่อ
มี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 เยอะด้วย มีเยอะด้วยนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยเพิ่งประชุมประชุมที่มอเสร็จของเพื่อน
เพิ่งประชุมเสร็จเลยเหรอ
อือหือ งานมอ
โอ้ ประชุมดึกจังเลย อ๋อที่มอเหรอ
ไม่พี่ก็พูดโทรศัพท์
ใช่ของเพื่อนที่มอ แล้วโปรโมทซีรีส์โปรโมทซีรีส์สองทุ่มครึ่ง
โอ้เก่งมาก โอเคโอเคครับผมโปรโมทซีรีส์ครับเอ่อตอนสอง
อีกสิบห้าทีอีกสิบห้าที
ตอนสองทุ่มครึ่งนะอีกสิบห้านาที The Dark Knight นะครับผม อี พี แรกจะ on แล้วนะครับก็ช่วยช่วยไปดูด้วยช่วยกรุณาไปดูกันด้วยนะครับผม
น้องสมุดจะ on air แล้ว
ที่ช่องจี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
น้องสมุดจะเดบิวต์แล้ว
น้องตูนหล่อไหมในเรื่องอ่ะ ดูแล้วมันจะ love เลยไหมมันจะแบบว้าวอย่างนี้เลยไหม เป็นน้อง
ว้าวเลยอาจจะยัง
<laughs>
อาจจะยังนะ
ยังนะ
นี่ แต่ก็จะรู้สึกว่าแบบ
โอ้ ย
ว่าเอ๊ะอาจจะอะไรเดี๋ยวคิดก่อน
คิดก่อนคิดคำพูดดีๆก่อน
อาจจะยังนะ
ก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เธอฉลาดไงทุกคนอาจจะแบบสะดุดตากับความฉลาดของเธอ
แล้วพี่ อ๋อ
อ่าแต่ความความหล่อนี่อาจจะยัง
อ๋อ อาจจะยัง
อุ้ยก็ก็ก็ดีก็ดีหมายถึงว่า
หรอ
ก็หล่ออยู่แล้ว
อ่า
นี่ อ่า
คะแน่
แล้วพิมพ์ออกมาแบบ สวยปั๊วะเลยไหม อันแรก
อุ้ยจะ spoil ไม่ได้
เอาวิโอเค
เกือบแล้วพี่ต้อง พี่ต้องเกือบ
เกือบแล้ว
spoil ว่าสวยก็ไม่ได้ด้วยเหรอ
พิมพ์หลุด spoil
โอเคโอเค
ไม่แต่ว่าแต่ว่าในเรื่องในเรื่องเนี้ยก็คือวันเนี้ย เห็นทุกอย่างเห็นเห็นทุกคนที่เรียกว่าอะไรที่เราไปโปรโมทกันเนี่ย คือเห็นทุกคน
เห็นทั้งแปดคนเลยค่ะ
ใน อีพีนี้ ใช่ใช่แล้วแล้วมันจะเป็นแบบ feel introduce ว่า character แต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็ไปไปเจอลูกเต๋าได้ยังไง
ใช่แล้วเราก็เริ่มเล่นเกมแรก
ใช่ไหมล่ะน้องพีม
ถูกต้องที่สุดเลยจำได้ไงเนี่ย
เป็นทำการบ้านมาดี ไปดูคอมเมนต์สิ
อันนี้คือเห็นหน้ายังอ่ะ
ยังยังไม่เห็นเลยเลย
มันผิดพลาดที่ตรงไหน
มันมันมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยเออโทษทีครับ นั่นแหละ แล้วพิมพ์ถ้าดูไม่ทันต้องต้องต้องทำยังไงดี
ไปดูย้อนหลังที่ วี ไอ ยู เลยค่ะ กี่โมงนะกี่โมง
สี่ทุ่มครึ่งอะสี่ทุ่มครึ่ง
เกือบแล้วนะ
ไม่ไม่เราก็ฝากแบบอ่ะใครใครดูแล้วใครแบบมี
สวยหล่อมาก
มีเรียกว่าอะไรมีคำวิจารณ์หรือว่ามีอะไรที่อยากอยากอยากพิมพ์เข้าไปในแฮชแท็กก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ ในใน
ที่แฮชแท็ก
X อะไรพวกนี้ ใช่ใช่
ติดแฮชแท็กอะไรกัน
แฮชแท็ก The Dark Dice อี พี หนึ่ง ใช่ไหม
ถูกต้องเก่งที่สุด
เป็นไงโอ้เก่งจังเลยน้องพีม ไม่อะที่เรามาไลฟ์กันเนี่ย ไม่มีใครบอกให้เรามาไลฟ์นะ อันนี้คือเราจำสคริปต์กันได้เองนะ เราเก่งมากอะ
ก็วันนั้นเราพูดกันสิบกว่ารอบ
ก็ใช่อยู่
ใช่เรามีใครบ้างเพื่อนของเรา
น้องพิมน้องพิมอยากอยากฝากอะไร อยากอยากฝากอะไรในซีรีส์บ้าง
มีเพื่อนของ มี มีเพื่อนของเราด้วย มีมีมิวนิก
อืม
ก็จะเห็นเขาในในในเออเวใหม่ๆ แล้วก็มีมีใคร มีพร้อม
อืม
เพื่อนเธออ่ะ อืม
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่ปูน พี่ปูนเขาก็จะมาแบบ character ใหม่ๆ เขาจะสองคนนี้เขาจะเป็นดูโอกัน แล้วก็มีน้องน้องใหม่ๆ ก็มีพี่ไมเม่ ทุกคนก็จะว้าวกับตัวละครนี้อยู่นะ ตอนที่พิมเห็นก็จะแบบอึ้งเลย
พึ่งเลยเหรอ
เอาก็อึ้งอึ้งอึ้งนะ
โอเค
แล้วก็เตโช
อะไรนะ
ไลฟ์อยู่
ทำไมต้องขำอ่ะ
เสียงดังมาก
แล้วมันเข้าอะไร
พิมพ์พิมพ์ได้ยินเสียงเพลงวะเมื่อกี้
ไม่ดีเลยเพลงอะไรอ่ะ
แม่เห็นไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าเขาโปรโมทซีรีส์อยู่นี่ก็
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะต่อครับต่อต่อต่อ
และกูเป็นคนเปิดไลฟ์เองด้วยนะเมื่อกี้
เธอเธอพูดดีมากเมื่อกี้เธอพูดดีมากพูดต่อเลย
ไม่มีใครฟังไม่พูดแล้ว
ไม่ไม่ฟังอยู่ครับฟัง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 อยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่จริงๆ
อุ้ย
พูดถึงไหน
ขอโทษนะขอโทษนะดูต่อเอ้ยฟังพูดต่อพูดต่อ
เลิศอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดต่อ
ถ้าที่
มีน้องเตโช น้องเตโชก็เท่มากๆในเรื่อง
สุดๆเท่สุด
ใช
นี่เมนเมนน้อ่งเตโช
แล้วก็น้องอ่างเปาน้องอ่างเปาก็น่ารัก
เป็น
อืม
อังเปาที่เล่นกับ เจมส์เรื่องที่แล้ว
ใช่ แล้วก็มีตัวละครลับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าใคร
อ๋อ
ใครอ่ะ
ใคร
งงดิ อีพี
เจเค
อี พี นี้ยังไม่ปล่อย อี พี นี้ยังไม่มา
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
ตัวละครลับมาจากดาวอังคาร
อะไรนะ
ตัวละครลับมาจากดาวอังคาร
โอ้
ฉันเอง
คือพี่พี่เคพี่ตาพี่เค
พี่เจนี่ last boss ของเรื่อง
ตัวละครลับ
เมื่อกี้พีมจะหลุดพูดว่าพี่ต้องแต่พีมจะโดนทุบนะ
โอเคคือคนเดียวกัน
ฟิล์มแล้วพรุ่งนี้มีเรียนไหม
มีทุกวันเลย
ใคร
โอ้
เรียนเช้าเก้าโมงตรงเฮ้ยแต่ฉันเห็น
ที่ใครอายุมากกว่ากัน
อะไรนะครับ
เธอไปมอด้วยนี่
อายุเท่า
ใช่ไปมอด้วย
ไปทำอะไร
เอาไปเรียนไง ไปขอขอไปเรียนหน่อยขอไปเรียนหน่อย
เฮ้ยเธอมีคิวไปเรียนด้วยเหรอเนี่ย
ก็ ก็พยายามมีอยู่ไง แต่ว่าเธอเธอเรียนทุกวันเลยจริงเหรอ
พยายาม
เจ็ดวัน
จริงเรียนจันทร์ถึงศุกร์
เจ็ดวันต่ออาทิตย์เลยเหรอ
ฮะเสาร์อาทิตย์ไม่เรียนสิ
อ๋อเสาร์อาทิตย์ไม่อ๋อเออว่ะ
พิมพ์ในคณะอะไร
คิมเรียน บี บี เอ
ไม่บัญชีบริหาร
ก็นั่นแหละเหมือนกันอะ
เรียนภาคไทย
ไม่เหมือนเหรอ
ปีไหนละ
ภาคไทยปีสี่แล้วค่ะอู้โตแล้วเฮ้ยแล้วฉันก็ร้องเพลงช่วงนี้เลยร้องเพลง
ฮะใครเรียนร้องเพลง
ฉันไง
เธอเรียนร้องเพลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวฉันต้องมีไปมีไปมีร้องเพลงตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากขอคำแนะนำหน่อย
อ๋อเออใช่เดี๋ยวพี่ไปร้องเพลงนี่ว่า
เราต้องใช้
สรุปร้องอะไรร้องเพลงอะไร
ไม่บอก
โถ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 
ถูก
โถ
ความลับแต่แบบตื่นเต้นมากอะตื่นเต้นแบบแบบ รู้สึกแบบตอนเรียนเสร็จเหมือนจะหมดลม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แต่เธอทำได้เธอทำได้เธอมีเสียงที่ไพเราะเสนอหูมาก
ก็มันใช้ลมเยอะ
จริงๆตอนที่แบบเธอฟังเพลงแล้วเธอจะชอบชอบฮัมเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเบาๆแล้วเราก็ไปแอบฟังมาบ่อยแล้วก็ได้ยินว่าเสียงเธอเหมือนนกกระเวก
ไม่เชื่อละ แอบฟัง
จริงๆเหมือนนกกระเวกนกไนติงเกลร้องอยู่ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
นกในดิ
ดูไม่ค่อยดีอ่ะ
มันดี จริงๆมันมันเพราะ
นกกระเวกคือร้องยังไง
น้องไงไง
ต่อตัวอย่างเสียงนกกระเวก
ฉันเพียงต้องการ ฉันไง
โอ๊ยนึกว่ามันจะดีอ่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆเธอทำได้เธอเป็นคนที่ไม่ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนคีย์อ่ะใช่ปะเธอร้องตรงคีย์
ไม่นะ
ตรงมันมั่นใจก่อนว่าตรง
เคยฟัง
จริงๆถ้ามันถ้ามันถ้าถ้าเรามั่นใจนะความตื่นเต้นมันจะน้อยลงเพราะเราจะรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ดีไปหมด
อืม
ถ้าเราถ้าเรา enjoy คนดูก็ enjoy
สาธุ
สาธุ
ค่ะครูครู
จริงๆแต่เธอทำได้เธอทำได้เธออาจจะแค่ตื่นเต้น
อืม
ลองแบบถ้าท่อนไหนถ้าท่อนไหนลืมเนื้อหรือท่อนไหนร้องไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเริ่มยากไปแล้วก็ส่งให้คนดูร้องเพราะคนดูเก่งกว่าเราเสมอ
มี เชื่อเชื่ออันนี้เหรออันนี้คือเคล็ดลับใช่ไหม
อันนี้คือเคล็ดลับ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเธอทำได้จริงสู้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 
อืมขอบคุณนะ
เราจะไปจะไปร้องไหนครับ
ยี่สิบตื่นเต้นมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอัด
ยี่สิบเหรอ
อืม
โอเคยังมีเวลาซ้อมอยู่
คือตอนนี้ฉันเห็นหน้าเธอทุกมุมมอง
เห็นหน้าฮะ หมายถึงยังไงเห็นหน้าทุกมุมมอง
นะ ก็คือเห็นหน้าแบบเคลื่อนที่ไปมา
ทำไมคือแบบมันไม่ชัดเหรอ
ชัดมากชัดจะแจ๋วอะ
เอามันชัด ชัดแจ๋วเลยเหรอโอเค
คือเน็ตอืม
ได้แต่แต่ไม่แต่เราไม่เห็นเธอเลยนะ
จินตนาการอยู่อะ
เนี่ยจินตนาการเอา
ดูจากอีกเครื่องไงหันไปเออหันมาเร็ว
เออขอดูขอดูหน้าพิมพ์หน่อยอยากดูหน้าพิมพ์ กดกดเข้าไปในกดเข้าไปในไลฟ์
เธอก็เปิดไลฟ์สิ
หืม
ไหนไหนแอคหน้าเร็วเก๊กเก๊กเก๊กหน้าหน่อย
นี่ไงสวยอยู่ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ยพิมพ์สวยมาก
ตายละ
จริงเหรอมุมมุมนี้สวยมากเลยเนาะ
โอ้โหพิมพ์สวยมากสวย
มุมนี้สวยมากเลยเนาะ
สวยเหมือนนกไนติงเกล
คือเธอจะหาเพื่อนเป็นสัตว์ปีกให้ได้เลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ไม่เอาไม่อยากเป็นไก่คนเดียวโอ้ยมุมนี้สวยมากนี่ไง น่ารัก เหมือนนกไนติงเกลเลยเนี่ยอันนี้คือปากนก ขอโทษนะ
เฮ้ยหัวเธอทองขึ้นปะ
ใช่มันมันเริ่มเฟดแล้วไง
คือสาวผมด้วย
พิมเคยทำสีผมปะ
เคยนะเคยกัดด้วย
หรอ
อืม
ตอนไหนอะ
อื
โอ้
ม เที่ยวครั้งที่เราก็กัดนะ
พี่ต้อง
แต่
หรอ
หรอ <laughs> อันนี้ว่าเสียงเหรอ
บอก
ทำไมนะ
หรอ
หรอ เออคิดว่าเข้าคิดว่าเข้ากับเราไหมสีนี้
ก็ดูเด็กลงนะ
ปกติปกติคือดูแก่เหรอ
เห็นไหม
ไม่ไม่อาจจะดูแบบสุขุมดูแบบดูโตไง
ทำแล้วก็ดูแบบว่า
นี่อาจจะแบบ
อ่า
สดใส
ดูดูดูสดใสขึ้นมา
ทำไมไม่เห็นแนวโคด้า
ดูสดใสขึ้นเหรอ ใช่ใช่ ทำไมหน้าแดงไงวะ
นั่นนี่แพ้อะไรหรือเปล่า
ไม่แพ้นะแพ้อะไรอ่ะ
แพ้บัตรออนเนี่ยหนู
แพ้บัตรเหรอ นี่แพ้ <laughs> ไม่แพ้นี่เป็นผิวแบบ เรียกว่าอะไร
glowing skin
ธรรมชาติบลัชธรรมชาติ
สีในหัวใจที่คนแฟนคลับเขากดไลค์ ลองใส่
เฮ้ยมันจะขึ้นป่ะอันนึงนะ
อะไรนะครับ
สองทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าถ้า มือมือหัวใจแล้วมันจะขึ้นหัวใจ
เฮ้ยคนที่มาแล้วเจ๊
ปล่อยให้เขาไปดูได้แล้ว
สองทุ่มจะครึ่งแล้วเหรอ
แบบปุ๋ย ฝากกันด้วยนะคะดักใดทุกคนแบบตั้งใจกันมากๆค่ะถ้ามีอะไรก็มาคุยกันได้ค่ะ
ขอบคุณครับนั่นแหละตามนั้นเลยครับ
เอ้ย ใช่ในทวิต
ถ้ามีอะไรก็มาคุยกันได้ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็
ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด พูดผิดหรือว่ามีอะไรก็พิมพ์พิมพ์มาในทวิตได้ค่ะเดี๋ยวจะปรับปรุง เอ้ย พัฒนาการแสดง
มีคำติชม
ครับผม เดี๋ยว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 เราเข้าไปดูกันนะครับผมว่าแต่ละคนคิดยังไงกันบ้างแล้วก็เอ่อช่วยให้กำลังใจทั้งเราสองคนด้วยแล้วก็เอ่อนักแสดงที่เหลือด้วยนะครับผมทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆครับแล้วก็ นั่นแหละมีอีก แปด อี พี ซีรีส์เรื่องนี้มีแปด
โลก
อี พี นะครับผมก็ นั่นแหละอันนี้ อี พี แรกก็ถ้าไม่ได้ดูตอนนี้ก็จะไม่เข้าใจตอนที่เหลือเลยนะก็อยากอยากให้ไปดูกันครับผม
ถ้าไม่ดูตอนนี้เราจะดูตอนไหน
อืมแต่ถ้าไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ค่ะ
ใช่ครับ
น้องนาย
อืม
จะส่งกันทำไมล่ะ
เธอเธอว่าเธอเหมือนแมวปะ
ไม่นะฉันเหมือนคน
ถ้ามัน
ถ้าเธอมาบอกว่าฉันเหมือนไก่เนี่ยนะ
เป็นคน
ไม่จริงอ่ะ
ที่ตลกอ่ะ
เธอเหมือนนกเพนกวิน
โอ้ยเหมือนทุกอย่าง
เหมือนไม่เคยมีใครมาบอกมาก่อนในชีวิตว่าเป็นนกเพนกวิน
ก็เป็นคนแรกไม่ได้เลยหรือไง
อ่าแล้วมี เหมือนอะไรเยอะที่สุด
หืม
เราจะเป็นคนแรกที่เราบอกว่าเธอเหมือนนกเพนกวิน
ไม่เชื่อ
จริงๆเวลาเธอเดินอะเหมือนเลย
ฉันเดินไงไม่ได้เดินแบบมือปับปับปับ
เธอเดินแบบ แป๊ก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 
จะเป็น
จริงๆ เวลาเธอเดินเหมือนจริงๆอ่ะทุกคนลองไปสังเกตดูใครเป็นแฟนคลับน้องพีมน่าจะน่าจะเคยเห็นน้องพีมเดินก็จะเดินแบบ
เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อด้วยทำไมมันจะเป็นสัตว์ปีกด้วยกันด้วยไม่ได้เลยมั้ง เพนกวินมีปีกนะ อ่ะอ่ะเราเป็นไก่เธอเป็นเพนกวินได้ไหม
ไม่ได้ ฉันเป็นคนอ่ะ
เธอจะเป็นคนให้ได้เลย
คนต้อนไก่แบบปึ้ง
เป็นคนตอน
กวนตอนไก่ด้วย
ตอนเช้าอะแล้วก็แบบเอ้ย
โอเคอย่าอย่าจับเราไปย่างก็พอโอเคไหม
ตอนไก่หรือต้อนไก่นะ ตอนก็คือท่าเหรอ
เป็นคนต้อนไก่ โอเคพิมพ์
ตอนไก่ไก่
ไปดูซีรีส์ด้วยนะโอเคไหม
ตอนไก่เคไม่รู้จักตอนไก่เหรอ
เนี่ยจะเข้าไปเลยไป
จากตอนไก่แต่มันมีตอนไก่ด้วยไง
ไปดูกันเถอะ
เขาคุยเรื่องตอนไก่กับตอนไก่กันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนกัน ตอนไก่ข้าวมันไก่
เกิดปัญหาละ
ทำไมทำไม
ตอนไก่หรือตอนไก่หลบฝากทุกคนไปคอมเมนต์ใต้ดาไซ อี พี หนึ่งกันนะฮะ
<laughs>
ตอนไก่หรือตอนไก่วะ
พิมพ์
หืม
พิมพ์
หืม
ไม่มีอะไรไปละสวัสดีครับ
เอ้าเราเรียกทำไม
ฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้ให้คิด
เอาฟังไว้ เครียด
ฝากไว้ให้คิด
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกหลังไมค์
ไม่ต้องเป็นหลังไมค์ด้วยเราคุยกันในโทรศัพท์ ทำไมต้องเป็นหลังไมค์ จับแก่มาก
มัน เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
แย่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยในไลน์อีกทีนึง เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไปอีกทีนึง
Yes
เอาจริงพี่เป็นคนกวนเหมือนกันเนาะเพิ่งรู้
ใช่เห็นไหมบอกแล้วจริงๆ
หรอ
แบบชอบ
ตลก
จริงๆไม่แบบนึกว่าเรียบร้อยมากๆไม่ใช่ไหม
ว่าอะไร
ไม่เรียบร้อยจนมาเจอฉันนี่แหละ <laughs> มาเจอฉันแล้วไม่เรียบร้อยเลย
เจมีไนน์พูดเยอะสังคมบีบบังคับให้พิมพ์พูดพี่เจมีไนน์เขาพูดเยอะ
เห็นปะ
สังคมบีบบังคับ
เห็นปะเนี่ยอะไรเราก็ผิด
สังคมลงเขาให้ต่อสู้
ไปดูซีรีส์ อ่ะถูกก็ได้ถูกก็ได้อ่ะถ้าถูกไปดูเดอะดังไดกันเลยดีกว่า
โอเค ครับผม งั้นพี่ขอไปแล้วนะน้อง
ไม่ไปต้องพูดใหม่
ใครเป็นใครเป็นพี่
ผมเป็นพี่
พิมพ์เป็นพี่ค่ะพิมพ์เป็นพี่ค่ะ
เหรอ
พี่เป็นพี่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ่ะเกิดปีอะไรคนละกี่วัน
ผมเป็นพี่
พี่กี่เดือน
พิมพ์โตกว่า
พี่มาอายุแค่สิบเก้าเองผมยี่สิบเอ็ดแล้ว
น่าใช่ไหมล่ะ
แล้วหนูอายุเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนี้ก็อายุสิบเก้าเรียนปีสี่แล้วเหรอ
พิมเรียนไว
ไม่โตพิมพ์เขาพิมพ์อายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเท่ากัน
อายุเท่ากันแต่ว่าพีมแก่เดือน
เดือนนี้
อ๋อก็เลยแยกจะเป็นผู้ใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าเราเป็นพี่
ใช่พิมพ์เป็นพี่ถูกต้องที่สุดไป
ไม่ไม่เราเราเป็นพี่เราเป็นพี่
เธอจะเอาอะไรมาพี่
โอเค เจอกันนะน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายสู้ๆ
เจอกันในซีรีส์ครับน้อง
บายบ๊ายบายไม่ติดไปละ
สู้ๆด้วยเหรอขอบคุณครับ ครับผม
ได้อยู่
บ๊ายบาย
บาย ขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีนะคะพี่โต้พี่เคพี่เอิร์นสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ปิดยังไงอะ
เรียน เดดาไป
ลองกดปิดดู
แป๊บนึงนะ <coughs> ก็ ฝากด้วยนะคะซีรีส์ The Dark Knight อี พี หนึ่งค่ะก็ฝากอ้อมด้วยนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆนักแสดงอีกมากมายก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ อีกสองนาที ว่าเรารออีกสองนาทีดี ในดี แต่เดี๋ยวพี่ฝากอีกอย่างหนึ่งด้วยได้ไหมอีกวันที่ยี่สิบ ยี่สิบนี้พี่มี ไป อีเวนต์ทำฟเรียค่ะก็ฝากด้วยนะคะเป็นอีเวนต์ร้องเพลงครั้งแรกของพิมบ๊ายบายเจอกัน อืมปิดยังไง อืม อ๋อปิดแค่นี้บ๊ายบาย